Oh, dangerous, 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 dangerous. โถกเถก sport racing. Made from bamboo, Thai bamboo.
ศิลปะพื้นบ้านก็คือ
Is โถกเถก
คนอีสานเขาเรียกว่า โถกเถกขาโถกเถก
จากเชียงใหม่ from เชียงใหม่
ก็คือใช้ไม้ไผ่นะครับ
From Chiang Mai, from Surin,
ใช้ไม้ไผ่ มาทำเป็นที่สำหรับยืนแล้วก็เดินได้นะครับ
โถกเถก legs racing. Made from bamboo, bamboo.
นี่ทำจาก ไม้ไผ่
Good for health.
ครับ
Good for health.
ทำให้สุขภาพดี แข็งแรง ได้กำลัง
Women strong and gentlemen strong.
ครับ
By โถกเถก
ครับ
โถกเถก Good, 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 good.
กายแข็ง แรง
โอ
Strong, strong, strong.
้
เยี่ยมมากๆทำให้ร่างกายแข็งแรง นะเป็นกีฬาพื้นบ้าน
แม่
It's very good for fit,
ไปเล
for
ย
energy of body,
ทำให้ร่างกายทั้งร่างกายแข็งแรง
and adjusting of body, adjusting of body.
energetic
Yeah. Strong man.